สวัสดีครับผมพลทหารพิทยาแซ่ชัวต้าห์อู๋ครับ
สวัสดีครับผมพลทหารธนสรันสำรองไหลแฟนครับ
เราสองคนจะพาทุกคนไปดูว่าหนึ่งวันในรปจของการเป็นทหารใหม่เนี่ยทำอะไรกันบ้าง
ไปครับ
ตื่นขึ้นมานี่ก็จะเป็นอย่างแรกที่ทำเลยครับในรปจเราหนึ่งสองสาม
อัน
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนครับ
ครับเราไม่ได้มาดูอย่างเดียว
ครับ
เราจะไปทำด้วย
วันนี้ผมจะเทผงชูรสลงไปห้าซอง
เฮ้ย
หันให้มันทั่วๆหน่อยนั่นน่ะนั่นน่ะขวาขาวอยู่เลยเอ็งก่อนมาเนี่ย
ไม่ช่วยผมเลยอ่ะพี่อ่ะ
อ่า
พี่ผงชูรสเหรอเนี่ย
โอ้ตายตายเฮ้ยติดหวานเหมือนกันเนี่ยที่เนี่ยแฟนเขาไม่ได้กินแล้วมั้ง
อร่อยไหมอร่อยอ่ะน้ำหนักผมขึ้นสิบโล
เหนื่อยอ่ะ ผมพลทหารพิทยาแซ่ชัวขออนุญาตเล่าอะไรครับ
กับผมพลทหารธนสรันสมุไรขออนุญาตรับอะไรครับ
พี เอ็กซ์ เนี่ยมันคือ
คล้ายๆกับมอไซค์อะครับ
นั่นนั้น อาร์ ซี เอ็กซ์
นะ พี ซี เอ็กซ์
มี limit ใช่ไหมครับ สองพัน
มีลิมิต
บาท
เออ
อรุณสวัสดิ์ครับครู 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 เวลาตื่นเช้ามาก็ต้องเก็บมุ้งครับ
ครับ
ปกตินะครับพอปื๊ดเสร็จปุ๊บห้านาทีเตรียมรวมนะครับตื่นขึ้นมานี่ก็จะเป็นอย่างแรกที่ทำเลยครับในรปจเราครับความเซียนนี่คือน้องๆที่เพิ่งฝึกมาแค่ สองอาทิตย์นะฮะถือว่าเร็วมากแต่นี่นะคือรุ่นพี่
สองอาทิตย์
ที่ห่างหายไป
เฮ้ยผมยายา
อ่าโอเคโอเค
ผมติดขามุ้งผมติด
โอเค เอาผมช่วย
อะไร
ง่วงแล้วเนี่ย
เอ้ย
หาไม่ได้ด้วยเหม็น เพิ่งตื่น
เวอร์ มึงตื่นมึงตื่นไปไป
เพิ่งตื่นอะไรแดดจ้าเชียว สาธิตให้ดู อ่า
<laughs>
ไม่งั้นเดี๋ยวเขาหาว่าฐานตื่นสายแต่นี่ก็จะเป็นกิจวัตรที่เราทำกันตอนตีห้า
อ่า ครับผม
สิ่งที่จำเป็นมากๆสำหรับการฝึกทหารคือการมีน้ำให้พอในร่างกายเพราะว่าการฝึกเนี่ยมันจะต้องแน่นอนคือต้องเสียเหงื่อเยอะนั่นเป็นที่มาว่าทำไมต้องดื่มน้ำทำไมต้องตรวจสีปัสสาวะนะครับมันมีผลต่อการฝึกมากๆแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าเรามีนะครับผู้ฝึกนะครับแล้วก็ครูในสิบแล้วก็มีรุ่นพี่ทหารคอยดูอยู่ตลอด
ใช่ครับ ใช่ ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นจะป้องกันการเกิด heat stroke นะครับเริ่มตั้งแต่ต้นเหตุ
อ่า
เลยนะครับ รวม
รวม รวม
รวม รวม ไปแล้วรวมหมด หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบ หนึ่ง สอง สามหนึ่งหนึ่งสองระวังหยุด ตอนนี้เราก็กำลังไปอาบน้ำนะครับ
ครับ เพราะว่าเมื่อกี้เราพีทีไปแล้วแล้วก็ค่อนข้างร้อนนะครับ
ใช่เดี๋ยวไปดูดีกว่าว่าบรรยากาศเป็นไงนะครับไปกันเลย ก็หลังจากเคารพธงชาติ
เคารพธงชาติ
หลังจากเคารพธงชาติเนี่ยก็จะเป็นการฝึกประจำวันนะฮะก็จะมีการฝึกต่างๆวันนี้เราก็จะพามาดูว่าเฮ้ยทหารเนี่ยเขาฝึกเขาฝึกอะไรนะครับก็จริงๆมันจะมีกระบวนการก็เริ่มจากฝึกท่ามือเปล่าแต่ว่าวันนี้ที่เห็นนะครับก็คือน้องๆเริ่มจับปืนกันแล้ว
ใช่ครับ ใช่ครับ อ่า ใช่ครับคือ
อ่า
จับปืนเนี่ยวันแรกผมตื่นเต้นมากเลย
ทำไมฮะ
ผมชอบอยากจับปืนไงด้วยความเออพอจับปุ๊บโหชั่วโมงเดียวอยากโยนทิ้งเลย
จริงเหรอ ได้จ้องตาไหม
ฮะจ้องตาใคร
จ้องตาแล้วจะยิงตรงนั้นปัง
<laughs>
มีบ้างไหม ไม่มีใช่ไหมโอเคอันนั้นเป็นหน้าที่ของพี่ตั๊กแตนนะฮะ
ครับผม
ก็วันนี้นะครับเป็นการฝึก ปืนนะครับฝึกท่าประกอบปืนเดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าวันนี้น้องๆจะฝึกยังไงแล้วเดี๋ยวเราก็จะไปฝึกร่วมๆแจมๆกับน้องๆด้วยนะครับ
<coughs> ใช่ครับ ครับผม
ไปครับไป
ไปดู
ทหารใหม่ ขวา อัน ถือว่าทหารใหม่เข้าใจนะครับทหารใหม่เข้าใจ
ในแต่ละการฝึกเนี่ยก็จะมีสั่งให้ทหารพักนะครับตอนนี้ก็จะพักตามสบายตามสบายพักแต่ว่าไม่พูดไม่คุยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับจะเป็นท่าวันทยาวุธที่เอาไว้ใช้สำหรับการเคารพนายทหารที่ยศร้อยตรีขึ้นไปแต่ว่าน้องๆเนี่ยเพิ่งมาฝึกปืนวันแรกนะก็เดี๋ยวรุ่นพี่จะทำให้ดู
อ่า
เก่งเหมือนกันนะ
เฮ้ยเก่ง
ไม่ได้ทำนานไม่ได้ทำนาน
ใช่ใช่ไม่ได้ใช้นานครับ
น้องๆครับเดี๋ยวดูรุ่นพี่ตัวอย่างนะฮะอายก็ไม่เป็นไรอายเด็กแค่แล้วแต่ดูแล้วกันครับ
หันหน้ามาดูนะครับพี่ๆจะปฏิบัติให้ดูนะครับในท่าวัทยาวุธดูการเปิดตอนนะครับเปิดขั้นตอนจะสั่งตรงหน้าระวังวัทยาวุธนะครับฐานใหม่
ครับ
องหน้า ตั้ง วัทยาอุด ต่อไปดูท่าเรียบอาวุธนะครับท่าเรียบอาวุธแบบเปิดขั้นตอนฐานใหม่ เรียบ อาวุธ ถือว่าทหารใหม่ปฏิบัติได้เข้าใจแต่ว่ายังขาดความแข็งแรงนะต้องหมั่นฝึกซ้อมฝึกฝนบ่อยๆนะครับตามสบายพัก
ครับครับก็ถือว่าไม่ได้ฝึกนานครับบรรยากาศแบบนี้นะครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการฝึกทหารใหม่หนึ่งในช่วงของการฝึกช่วงแรกๆนะครับก็จะเป็นการฝึกท่าปืน
จริงๆท่าแรกก็จะเป็นซ้ายหันขวาหันแล้วก็ท่า วัทยาวุธ
ต่อไปมันก็จะมีท่าต่อไปเรื่อยๆ
ใช่ครับ
นะก็เป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนนะครับ
ครับผม
ตอนนี้เราอยู่กันที่โรงเรียนครับก็ต้องบอกก่อนว่าโรงเรียนแต่ละสถานที่ก็ต้องแตกต่างกันออกไป
ครับ แล้ววันนี้เนี่ยเราไม่ได้มีได้ <laughs> เราไม่ได้มาดูอย่างเดียว
ครับ
เราจะไปทำด้วย
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราไปที่โรงประกอบเลี้ยงกันเลยครับ
ไปครับ
ไป แถดำดำดำ
อ้าวนึกว่าจะเดินเข้าไปข้างใน
จะบอกว่าด้วยมาตรการนะครับความสะอาดของที่นี่นะครับเราก็ต้องใส่ถุงมือนะครับก็ตอนนี้เดี๋ยวเราจะไปทำอาหารแต่ว่าผมแอบรู้สึกนะสงสารอาหารใหม่เหมือนกันที่จะกินอาหารจากฝีมือของเรา
ว่า ครับพร้อมยังพี่
พร้อมแล้ว
ไป
ซึ่งวิธีการทำอาหารนะครับ
ครับ
คือจะบอกว่าเราทำปริมาณเยอะมากๆเดี๋ยวขอสอบถามด้วย
ครับ
ขออนุญาตถามนะฮะปกติเราปรุงรสชาติไหนเป็นหลักครับ
กลมกล่อมนะ
กลมกล่อมครับ กลมกล่อมเพราะฉะนั้นวันนี้ผมจะเทผงชูรสลงไปห้าซอง
เฮ้ย
ไม่แต่ว่าที่จริงอ่ะในทหารเขาจะมีหน่วยหนึ่งหน่วยหนึ่งที่เรียกว่าพลาธิการทหารนะครับเขาจะมีสูตรมาเลยว่าเฮ้ยต้องใส่เท่านี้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 
ต้องใส่ปริมาณเท่านี้ โอ
ไม่
้
ผัดให้มันทั่วๆหน่อยนั่นน่ะนั่นน่ะขวาขาวอยู่เลยอันนี้ถือว่ายังไม่ได้ใช่ไหม ยังไม่ได้คุยให้ทั่ว
พี่โอ
คุณทำให้มันเสร็จดิงานเวลาอะไรแล้วมันจับแล้วมันต้องทำให้เสร็จ
โอ้โห
ไม่ใช่ว่าคุณมาทิ้งภาระหน้าที่ให้คนอื่นต่อพยายามหน่อยพยายามหูฝั่งนู้นไม่คุกมาเลยอะโอ้โหไก่ไม่สุกละมั้งฝั่งนั้นอะ
โอ้พูดจังเลย
เหนื่อยวะ ทุกคนแฝงเอาเลยดิเหนื่อยแล้วเนี่ย เอาดีๆกูต้องให้มันเหนื่อยพูดดิ เอ็งก่อนมาเนี่ย
ไม่ช่วยผมเลยอ่ะพี่อ่ะ
อ่าพี่ช่วยก็ได้อะ
พี่ลองทำดูผมเอ้ยมันหนักจริงเว้ยพี่เพราะว่าปริมาณของไก่เนี่ยมันเยอะมาก
จริงเหรอ
เฮ้ยทำดีๆหน่อยไม่ได้เลยอ่ะไม่ได้เลย
ดูนะครับดูสิ่งที่ถูกต้องนี่เออ
อ่า
เออ มันต้องซึมเข้าไปปุ๊บ
ตอน เบาๆนะพี่อู
อีก
เฮ้ยพี่ดูเหนื่อยนะพี่อ่ะ
เฮ้ยขอขอดูแบบเท่ๆนะ ดูเก่งยัง เหนื่อยแล้ววะหนึ่งวันเนี่ยมันจะมีกับข้าวเนี่ยสามอย่างปะ
อันนี้โอ้ผงชูรสเหรอเนี่ย
โอ้ตายตาย เฮ้ยติดหวานเหมือนกันเนี่ยที่เนี่ยหวานนำหวานตามแล้วคำปลายก็คือหวานเหมือนกัน
แกงเขียวหวาน
อ่าชอบเหมือนกัน
อ่าแล้วก็ข้าวมันไก่เดินไปเดินไปเดินไปพูดไป
ข้าวมันไก่
ข้าวขาหมูใช่
ของผมเนี่ยก็คือผมจะชอบเหมือนกัน
ครับ
แกงเขียวหวานนี่ผมจะบอกเลยว่าค่ายทหารทำให้ผมรักในการกินมะเขือต่อไปจะมาดูกันว่าเขาทอดไข่เจียวเอ้ยไม่ใช่ไข่ดาวกันยังไงนะฮะ
ครับ ไข่ดาว
เฮ้ยแฟนเขาไม่ได้กินแล้วมั้ง โอ้
กินกินกิน
ใครได้ไข่นี้ไปก็เออ
เออ
โอเค ยังจำมือแรกได้อยู่ไหมที่มากิน
มื้อมื้อแรกเหรอผัดเผ็ดผักบุ้งใส่หมูหรือไก่นี่แหละผมก็ไม่แน่ใจ
อันนี้มื้อแรกนี่โคตรปลดล็อกอะ
อ่ะ
ปกตินี่ไม่กินหน่อไม้แต่ว่าเหมือนจะแบบว่ามื้อแรกมันคือหน่อไม้ไก่แล้วด้วยความที่แบบ
ครับ อ่า
ทหารใหม่หิวโซ
เออเออ
ผมบอกเลยว่าคุณเข้ามาเป็นทหารใหม่อะ
อร่อยไหมอร่อยอ่ะน้ำหนักผมขึ้นสิบโล
พอคุณเหนื่อยอะ จริงเหรอ
จริงครับ
เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศการทานอาหารของทหารใหม่กันดีกว่าครับ และแล้วเดี๋ยวเราจะไปต่อนะครับเพราะวันนี้เราจะทานกับน้องๆเลยนะครับ
ครับ ไม่ใช่
สิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับก็คือช้อนส้อมนะฮะที่เราจะต้องพกมานี่ดูน้องๆเขาพกมาเหงื่อแตกเลย
ใช่ครับ นี่นะน้องๆจะพกมาที่แจกไว้ตรงเตียงเมื่อ อี พี ที่แล้วนะครับ
เอาเดี๋ยวให้รับประทานฉากนะครับ เอาจับช้อนเป่าปิดยกขึ้นมาเหมือนเดิม
เหตุผลที่ทหารใหม่ต้องกินข้าวเป็นฉากและกินข้าวไม่ให้เกิดเสียงดัง คือหนึ่งในช่วงของการฝึกทหารใหม่ ทหารใหม่จะถูกปรับให้ทานข้าวเป็นเวลา และนอกเหนือเวลานั้นจะไม่มีมื้ออาหารใดๆทั้งสิ้นทำให้เกิดอาการหิวและอาจกินเยอะจนเกินความจำเป็นทั้งก่อนและหลังการฝึกอาจก่อให้เกิดผลเสียต่อทหารใหม่ได้
ทำต่อไปกินในลักษณะนี้เชิญปฏิบัติ
อีกทั้งยังฝึกนิสัยและวินัยในการอดทนและมารยาทบนโต๊ะอาหาร ซึ่งหลังจากจบการฝึกและขึ้นกองร้อยแล้ว จะไม่มีการบังคับใดๆเกิดขึ้น จะกินข้าวยังไงก็แล้วแต่ตีลังกามุดโต๊ะหรือว่าจะบินกินข้าวก็ได้
ผมพลทหารพิทยาแซ่ชัวขออนุญาตเล่าอะไรครับ ลูกให้น้องหน่อยเร็วน้องจะได้มีแรงในการเติมอาหาร
กับผมพลทหารพระสนันลำไรขออนุญาตรับอะไรครับ
นี่นะฮะก็จะเป็นบรรยากาศที่น้องๆเขาจะรับอาหารมันเป็นเรื่องปกติแล้วแล้วน้องก็สามารถรับอะไรได้ทุกวันขอได้ขอมากขอน้อยพี่ครับขอเยอะหน่อยครับ
แต่ผมเติมแค่แตงกวาแล้วกัน
แต่ผมไม่เติมแล้วกันครับผมมาทำให้ดูสาธิตให้ดูว่าเอ้ย
อ่า ขั้นตอนการรับอะไรเนี่ยเราทำกันยังไงครับ
ใช่ครับ นี่ก็เป็นขั้นตอนนะครับในการรับอะไรครับ
พี่พี่อยู่ไม่เอาเนี่ยหัวแตงกวาเพิ่มกัน
ขอบขอบคุณครับ ทหารก็ต้องล้างจานเองนะครับ
ใช่ครับ
อร่อยปะ อิ่มทุกวันปะ
ทุกวันครับ
จริงปะเนี่ยอย่าโกหกนะครับไม่โกหกกันนะครับไม่ดีบอกว่าไม่ดีแต่ว่ามัน
เออ อร่อยไหม
อร่อยครับ
เออ
จริงปะอร่อยปะ
อร่อยครับ
ข้างหลังไม่ได้ล้างแล้ววันนี้ แซวแซวแซว
หลังจากที่เราล้างจานแล้วเนี่ย เดี๋ยววันนี้จะพาไปดู พี เอ็กซ์ นะครับ ที่พูดไว้เมื่อ อี พี ที่แล้วว่าอี
ใช่
พี เอ็กซ์ เนี่ยมันคืออะไร
ใช่ พี เอ็กซ์ เนี่ยมันคือ
คล้ายๆกับมอไซค์อะครับ
นั่นนั้น อาร์ ซี เอ็กซ์
นะ พี ซี เอ็กซ์ เนี่ย
นี่ ไม่งั้นคุณจะอะไรต่อจากผมได้
อย่างเงี้ย เออ
ผมก็ต้องเล่นมุกอะไรที่มันไม่ตลกอยู่แล้ว
ใช่ไหม
ใช่ เป็นตัวโดนตบ
หืมกินเหมือนพรีเซนเตอร์เลยอ่ะ แบบนี้พรีเซนเตอร์ต้องเข้าปะน้ำดำอ่ะ
ใช่ครับ เล็ด คือจะบอกว่า พี เอ็กซ์ เนี่ยก็จะมีของผมมันมีทุกกองร้อยเลยให้ทหารซื้อแล้วก็จริงมีให้เซ็นลงชื่อด้วย
ครับ อ่าใช่ครับ
สมมติตัวผมอยู่ร้อยสามใช่ไหมครับ ผมก็จะมาเซ็นเฮ้ยวันนี้ขอลงสมุดนะครับ
อ่า
ลงบัญชีลงชื่อไว้
เงินยังไม่ออกครับ
เงินยังไม่ออกครับซึ่งในแต่ละเดือนเนี่ยสมมุติว่าเราซื้อไปแต่ว่ามันมี
ใช่ครับ
limit มี limit ใช่ไหมครับ
มี limit
สองพันบาท
เออ
เฮ้ยของผม สองพัน เลยนะ มันก็แล้วแต่สถานที่ก็ถือว่าไม่เหมือนกัน ถ้าไม่ชอบ พี เอ็กซ์ ร้อยสามก็เดินไปกินร้อยสอง
ครับผมถ้าไม่ชอบร้อยสองอะ
เดินไปกินร้อยหนึ่ง
ถ้าไม่ชอบร้อยหนึ่งอะ
เดินไปกินร้อยสี่
ถ้าไม่ชอบร้อยสี่อะ
เดินไปกินเรา
เฮ้ย
พามพามพามดูดูพาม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  ปกติเนี่ยรปจเนี่ยทานอาหารเสร็จก็จะมีการเข้ามาฝึกต่อมาเรียนช่วงบ่ายเนี่ยจะเป็นช่วงการการเข้าคลาสเรียนและ
อืม ใช่ครับ
เออมาแล้วแต่ที่เลยว่าเฮ้ยเขาจะจัดสรรระบบยังไงบางทีอาจจะฝึกมือเปล่าต่อหรืออาจจะเรียนต่อมาแล้วแต่วัน
ใช่ ใช่ครับ
ใครที่เข้ามาดูคลิปนี้สามารถเอาไปประกอบการตัดสินใจได้ว่าเอ้ยจริงๆเนี่ยการเข้ารับราชการทหารเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่มันก็ไม่แย่เลยแล้วก็มีเส้นทางในการเติบโตแล้วก็อย่างที่บอกไปมีสวัสดิการมากมาย
เฮ้ย อืม ใช่ครับ
ที่มันสามารถทำให้เราเนี่ยได้ใช้ชีวิตในอีกเส้นทางหนึ่งที่ดีแล้วก็มันเป็นอาชีพที่สุจริตถ้าคุณเข้ามาด้วยความแบบอยากจะมาเป็นทหารอ่ะ
ใช่ครับ
ผมเชื่อว่าสักวันหนึ่งเนี่ยคุณจะต้องมีพื้นที่ยืนอยู่ในสังคมอย่างมีเกียรติแล้วก็มีตังค์ด้วย
ใช่ครับ มีบางคนแหละที่อยากเป็นแล้ว แต่ยังไม่รู้เลยว่าเข้ามาเนี่ยต้องมาเจออะไรบ้าง ก็อยากให้คลิปคลิปนี้เนี่ยหรืออีกหลายๆคลิปที่เราทำเนี่ยเป็นตัวอย่างให้คนที่จะเข้ามาเนี่ยได้ดูกัน
เออเราไม่เคยพูดเลยนะว่าเนี่ยมันคือแบบเป้าประสงค์ที่มันเกิด Red Card ขึ้นมา
ครับ
สำหรับรายการของพวกเรา Red Card อี พี ต่อไปพวกเราจะไปทำอะไรต้องรอติดตามนะคุณแฟรงค์
ใช่ครับ ฝากช่องของพวกเราด้วยนะครับผม
ถ้าใครรู้สึกสนุกนะครับกดกระดิ่งติ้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 งนะครับกด subscribe แล้วกดติดตามเอาไว้นะครับจะพาพวกคุณไปทำอะไรนะครับระหว่าง
คตอ
พตอกับคอฟอ
อะไรคุณแฟงเออ
คุณแฟรงค์เพราะว่าถ้าคุณ search แฟรงค์หรือว่าแฟรงค์ใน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 ทวิตมาหาไม่เจอไง
อ่า
เราคอฟอใครอยากให้เราทำอะไรนะครับอยากดูเรื่องอะไรนะฮะก็สามารถ
เกี่ยวกับทหาร
ใช่เขาอยากรู้เรื่องงบกลาโหมทำไง
อ่า โอ้
บ๊ายบาย
บ๊ายบายฝากรายการด้วยครับ
ฝากด้วยนะครับ
บาย
จะมีไฮบอยไฮบอย
บาย